สวัสดีค่ะน้องต้นหอมค่ะ
สวัสดีครับ น้องต้นน้ำครับ พี่หอมวันนี้เราไปหารถขับกันไหม
ได้เลย
งั้นไปกัน
นี่
นี่ไงรถของต้นน้ำ
ว้า
รถ
วงั้นเดี๋ยวเราขับกันดูนะคะ ครับ จิ๊บเสร็จแล้วโอเค
ไป มาอุ้ย เกือบโดน
เย้
ว้าวสนุกมากครับ ไปลุยกันเล
เย้
ย
เย้ อู้
ว้าว แล้วก็เลี้ยว เอาแบบเราไปหน่อย ไป พี่อ๋องถือว่าสนุกไหม
สนุก ขับเลย
ไปเลย สนุกมากเฮ้ยขับดีๆดิ
อย่า เย้ สนุกมากค่ะ
สนุกมากครับ ไปเร็วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เย้
รถคันนี้หรูมากเลยครับ สนุกมากลูก
อืม อ่า
เป็นไงพี่ออมขับสบายไหม
สบาย
เฮ้ยพี่ออมขับดีๆนะ
ได้เลย
โดนชนแล้ว ไปเร็วไปเร็วลุยลุย พร้อมแล้วไปกันเลย พี่ออมเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาแข่งกันขับกันเถอะ
เย้
ไปเร็ว วู้ รอคอยวันนี้มานานแล้ว ขับรถ เดี๋ยวเราพี่ออมขับตามทันหน่อย
ว้า ว แตะมือ เออ
ไป เราไปหน่อยเราไปหน่อย ลุยลุยลุย
เย้
ขับดีๆพี่ออม มาดูกันใครจะชนะ
อย่าขับ ขับตามทางอย่าเลี้ยวมาก
ไป ไปเรื่อยๆ
ไปไหมคะ ไปหน่อย ไป ไปเลยถอย
ไปเลยพี่อ๋อมตามมาให้ทันหน่อย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกันแล้ว ไปไป พี่อ๋อมเริ่มตามทันแล้วฮะ ไม่เป็นไรน้องขับเอง
อาน้องน้ำวันนี้ขับรถเหนื่อยแล้วไปทำร้านซูชิกันไหม
ไปดิหิวซูชิเลย
เย้ อ่ะ
พี่หอมพี่หอมปั้นเองเหรอ
ใช่มีหลายหน้าด้วยนะ
มันก็แจ๋วดิ
Yes
จะได้กินหลายรสด้วย
ใช่
มันขับไปกันได้ ตามแล้วก่อน ไป ซูชิมากเลย
ไปเลย
ไปเพื่อซูชิ หิวซูชิ ไปไปไป ตามมาทันพี่หอมเพื่อซูชิ อยากกินซูชิไหม อยากกินซูชิ
เย้
พี่หอมพี่หอมอยากกินซูชิไหม
โอเค
แล้วก็อยากกินเหมือนกันนะ
ปังได้กลับมาจากแข่งรถแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาทำซูชิกันเลยนะคะมาเริ่มทำกันเลยค่ะเอาน้องแกะได้เลย
ซูชิ
เริ่มทำกันเลยค่ะเอาน้อง
เราซื้อมาจากเซเว่นครับ
แกะได้เลย วันนี้เพิ่มเติมเป็นไอติมนะคะ
แต่เราไม่ได้ทำไอติมเราทำซูชิซูชิ
วันนี้ทำไอติมด้วย
โอ้
เย้
ขยะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็สีดำ
เย้แก
แล้วก็สีแดงกับสีเหลืองอ่ะ
แล้วก็เขาจะมีฟุ้งฟิ้งด้วยค่ะเอาไว้ตกแต่ง
พิมพ์ค่ะ
มันมีสูตรได้ด้วยนะครับ
เอาเชียร์น้องน้ำทำได้เลย
แต่เราเราไม่ใช้สูตรอยู่แล้ว ชำนาญอยู่แล้ว กินมันเหมือนอะไรสักอย่างนั่นแหละ
โคล่า
พี่หอมจำได้สูตรเขาบอกว่า ให้มาทำเป็นก้อนเดียวนะ เอาแล้วมา
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะทำให้มันกลายเป็นก้อนเดียวเฮ้ยเอามาเยอะๆเลย
อืม
เขาบอกให้เราทำเป็นก้อนเดียวแล้วก็ต้องคลุกให้เข้ากันก้อนเดียวนี้ตะดาม หนึบหนึบ
อันนี้คือข้าวปั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นข้าวญี่ปุ่น
ใช่ค่ะข้าวปั้นซูชิ
เอาอีกหน่อยไหมคะเขาลองให้ทำก้อนเดียวเพื่อยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอเคหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่หมด
ยัง
แล้วก็เขาจะมีพิมพ์รูปข้าวให้ด้วยนะครับ
เนี่ยมีรูปข้าวมีรูปเนื้อ
นี่
มีรูปไข่ แล้วก็มีรูปกุ้งค่ะ
โอเค
ทิ้งเลย
นะทำรูปข้าวแล้วต้องแบ่งออกมาเป็นทีละส่วนทีละส่วน
ถ้าเกิดมีจานดีมากเลยนะ
แล้วต้องแบ่งออกมาเป็นทีละส่วนแล้วก็กดใส่พิมพ์รูปข้าวครับ แบบนี้เราต้องผสมกันแบบนี้เลย
ฟูด้วย
นี่ครับนี่เราต้องทำให้มันเข้ากับพิมพ์หน่อยเดี๋ยวถ้ามันน้อง
จับ
ข้าวปั้นของเราจะไม่สวยเอา
งั้นเดี๋ยวเราทำไข่กันก่อนเลยไหมทำไข่นี่
หน้าเขาจะเละ ฮะ
ทำไข่ก่อนเลยทำไข่ไข่ทำง่าย
ได้แค่เอามาเลยใส่พิมพ์ ระหว่างนี้ก็ทำข้าวจะได้เอาข้าวมาใส่ไก่ ข้าวมาใส่ไก่
<laughs>
ข้าวมาใส่ไข่ เรียกไข่ว่าไก่แหละที่นี่มันมีไก่ด้วย
ให้เปิดยากชะมัด อ่าโอเค
โอเคข้าวปั้นส่วนที่เหลือแล้วก็ทำรอไว้ก่อนเพราะว่าที่นี่
วิวธรรมชาติมากเลยตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้มีสี่เมนูครับซูชิพวกนี้มีสี่เมนู เรารอทำสี่เมนูก่อนแสดงว่าเราต้องใช้ข้าวปั้นสี่ครั้ง
แกะไม่ออกแล้ว เชฟ ขอเปลี่ยนเมนูกลายเป็นเนื้อแทนได้ไหม
เก็บนี้ก่อน มันจะเอง
โอเคค่ะปั้นตามจินตนาการเลยนะคะ
ซื้อบางเซเว่นก็มีซื้อเซเว่นบางที่ก็มีครับอันนี้หายากมาก
เมื่อวานเราหากี่เซเว่นคะ
หายากมาก สองสามเซเว่น กว่าจะเจอ พี่เขาตกใจ
สามเซเว่นครับ อันที่สี่หาเจอ อันที่สี่
วิ่ง
วิ่งเข้าไป
วิ่งอะไรพี่เขาตกใจ
วิ่งเข้าไปบอกเอ๊ะ
วิ่งเข้าไปว้าวซูชิ
แบบว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เขาบอกว่าน้องเขาเป็นไรหรือเปล่าพี่เขาตกใจพี่เขาสะดุ้งเลยพี่เขางงเลย
ดีได้แล้วค่ะใครอ่ะให้เชิญ
พี่เขาคิดว่าโจรปล้นเซเว่นหรือเปล่าคะ
พี่เขาคิดว่าเราจูน
ห่อเหมามาสองสามห่อ
นี่ครับได้แล้วครับไข่
นี่ค่ะได้แล้ว
น้ำต้องทำข้าวเอก เอกแล้วอีกแล้วหนูพูดผิดตลอดเลย
หนูหนูชอบทำอันนี้อันนี้ทำง่ายทำสวย
แต่ครับน้องข้าวปั้นเรา
งั้นทำอ่ะข้าวมา
เสร็จแล้วอันนึ
ตอนนี้
ซิ
ง
เรากำลังเปิดร้านซูชิอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องเอาสาหร่าย
ใช่ครับแต่ยังไม่มีใครมาสักคนเลยเพราะเราจะกินเอง
ใช่ค่ะ <laughs> อ่ะโอเคนะเดี๋ยวพี่ทำสาหร่ายรอนะ
นี่ครับเสร็จแล้วอันนึงอุ้ยไม่อยากทำเบี้ยว
เดี๋ยวทำอีกอันนึงเลยไหมเพราะว่าจะไม่ได้ไม่ต้องเปลืองสีด้วย
เออเฮ้
ไปขับรถมาเมื่อวานสนุกไหมคะ
ทำไข่กันต่อ
สนุกครับ
สนุกมากเลยค่ะ
เอ่อเมื่อวานนี้ขับรถซิ่งเด็กแว้นเนี่ยว้าว
ไม่ได้ดูนะ
ที่นั่นมีหลายรถให้ขับเลือกเลยนะ
อืมบ้าน
เสร็จแล้วอันนึง
เดี๋ยวเสร็จแล้วโชว์หน่อยนะคะ
เดี๋ยวต้องเอาสาหร่ายไปก่อน
นี่ครับเสร็จแล้วอันหนึ่งอันเดิม
ต้องเอาสาหร่ายไปก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อใส่สาหร่ายคาบตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อลืมเลยลืมเลย
มีความแบบว่าซูชิซูใจ
อ่า
ซูชิสู้ใจ ซูชิสู้ใจ
สู้ใจ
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 อารีบใส่สาหร่ายค่ะ
เออน้องน้ำพี่แกะไม่ออกแล้ว
แกะเถอะน้ำต้องทำข้าว ตอนนี้นะก็ทำข้าวอันนึงครับกำลังจะหุงข้าวอยู่
โอ้ย ว้าวแกะออกแล้วโอเคน้องน้ำถึงเวลาพาดตรงกลางตอนนี้น้องเขาก็นุ่มนิ่มไปหมด
ตอนนี้กำลังหุงข้าวอันที่สองอยู่ครับ
อันนี้คือสาหร่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะสาหร่ายเป็นรสโคลาเหรอ
ใช่ครับต้องเอามาพันกับอันนี้ เดี๋ยวดู
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ทำนะพี่ทำสาหร่ายได้
เอ่อต้องทำสาหร่ายแบบนี้
เดี๋ยวพี่ทำเองไม่เป็นไร
ระหว่างนี้เอาหัวข้าวออกเฮ้ยข้าวจะไหม้แล้ว
เอาน้ำหุงข้าวก่อนน้ำหุงข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแล้วก็ทำเนื้อบ่าวทำเนื้อ
ไม่สีผสมอาหาร
เชฟ
รสชาติเป็นไงคะ
โคราชแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โคราชนะ
นึกว่าเครื่องปรุงหาย
อืม โอเคค่ะได้แล้ว
ว้า ว เหมือนมาก
ว้า
ว้าว
ซูชิหน้าไข่หวาน
ว ว้าวมีสาหร่ายคาบตรงกลางด้วยนะคะ
ซูชิ ปะทะ สู้ใจ
เก็บยากจังอันเนี้ย แล้วก็ทำอะไรต่อดีทำอะไรเนื้อเนื้อทำเนื้อ
แกะอันนี้ให้หน่อย
อ่าเอาสีปนๆอะไรกัน นี่ไงต้องทำเนื้อ
แล้วน้ำหุงข้าวใช่ยัง
เออ
มันเละจากอันนี้
ฮะอะไรเละนี่ค่ะเสร็จแล้วนี่ น้องน้ำนี่เป็นยังไงพี่แอบทำมาไว้เมื่อเช้า
อะไรอะ อู้
เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะนี่ชิมอันที่ปั้นเพิ่งเสร็จเลย
มีไอติมด้วยครับ
นะมาชิมเลย
ชนจึ้ง
ชน จึ้ง
อ
อืมื
ม ซูชิจริงๆเลยครับ รสชาติมัน โคลากับ ร้อนแสงแหละไม่รู้จัก
อืม มันเหมือนโคลาสตรอเบอรี่ใช่ไหม
โคลากับสับปะรด แล้วก็โคลาครั้งหนึ่ง อร่อย
ชิมอันข้างหลัง
เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
แล้ว
ชิมอันนี้อ่าน้องชิมหน่อย
ไม่กิน
เดี๋ยวขอกินซูชิก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย